สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องทองใสพารวยนะครับเอา วันนี้วันที่ 20 กันยายน 65 นะครับ เดี๋ยวก็จะมี สูตรเด็ดฮานอยมาฝากพี่ฝากน้องอีกคือเก่านะครับ หลังจากเมื่อวานนี้วันที่ 19 กันยายน 65 นะครับ เข้ากัน 3 รายการเลยนะครับ แล้วมื้อนี้จะ ได้ตัวใด แล้วก็ จะต้องตาตรงใจกับ ของพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาบอนะครับว่า ตัวเลขงามบอนะครับมักบอนะครับ เดี๋ยวเฮามา เข้าไปเบิ้งพร้อมๆกันครับ FC ทุกท่านครับ ของแม่บัวก็เข้า3รายการคือกันนะครับ2ตัวเช่นกันนะครับ ของแม่บัวบัวเขา3ตัวนะครับสำหรับฮานอย เมื่อวาน นี่เนาะครับเนาะ เอามื้อนี้นะครับ ในคลิปแรกนะครับจะเป็นของอทองใสนะครับ มาไปเบิ่งว่าจะได้ตัวใดกัน เพื่อเป็นการเสียเวลาไปกันครับ ฝนตกฝนลงกะหวานกะสดชื่นขึ้นมาแน่เนาะครับเนาะ ฝนกะตกกะลงนะครับ แต่ว่าบ่ตกไม่หนักนะครับตกไม่แรง นะครับ เอามื้อนี้ มาทางนี้ก็ยังมีลูกโค้งเหลืออยู่นะครับ มาเบิงหวานนะครับ ว่านรักษาภายในนะครับ เกี่ยวกับผู้หญิง ปวดประจำเดือนหรือว่ามะเร็งปากมดลูกอ่อนๆนะครับ ที่เริ่มเปลี่ยนนะครับ นี่ครับต้ม ทั้งหัวทั้งลำต้นนะครับ ทั้งใบนะครับ หวานนี่แต่ว่าเสียที่แต่แอดลืมชื่อนะครับเนาะเพราะว่าหลายอันหลายอย่างนะครับแอดจำไม่ได้บ่ได้เขียนไว้นะครับ แต่ว่าเป็นยาเกี่ยวกับรักษามดลูกแล้วก็ ริดสีดวงทวารนะครับ หรือว่า เกี่ยวกับ ไส้เลื่อนนะครับ คล้ายๆกับ จะมี คุณสมบัติหรือว่าคุณลักษณะคล้ายๆกันกับ ว่านทรหดนะครับ แต่ว่าอันนี้บ่แม่นว่านทรหดเนาะครับเนาะ นี่ครับช่วยรักษา บรรเทาอาการได้ดีพอสมควรนะครับ ก็มีหลายท่านที่ว่าหมอนัดไปพาแต่ว่าเอาไปต้มกินแล้วหมอเดียวนะครับ บังเอิญบ่ได้ไปพานะครับ หรือว่าเป็นพ่อบุญพ่อกุศลของแต่ละท่านนะครับ ได้กินยานี้แล้ว บ่ได้พาเลยนะครับก็ดีใจนำนะครับ แอดก็จะพยายามขยายพันธุ์ไว้อีกนะครับเนาะ เพราะว่าเป็นวันที่หายากนะครับเอามาจากจังหวัดกาญจนบุรีนะครับก่อนนี้ก็ดีนะครับคนละก่อกับหมู่บ้านนี้นะครับเด้อ ผ่านมาทางนี้ก็มาเบิ่งต้นมะพร้าวน้ำหอมนะครับ สีสันเริ่มสดชื่นขึ้นแล้วนะครับ หลังจากที่แอดปอก เยื่อหุ้มก้านออกนะครับ ก็เริ่มขยายต้นออกหน่อย แล้วครับก็จะเริ่มขยายต้นออกเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้เป็นลูกเป็นหมากไว้นะครับแอดกรีด เยื่อหุ้มนี่ครับเยื่อหุ้มก้านนะครับ เอาใส่มีดกรีดออกเลยนะครับกรีดออกแล้วก็เก็บหอยออกนะครับจะมีหอยแล้วก็แมลงนะครับแมลงที่เจาะก้านเจาะใบกินใบนะครับ นี่ครับเพิ่นจะกินใบซอยใบแห้งอยู่นี่ครับ เป็นแมลงนะครับเฮากะ ไล่แมลงพร้อมแล้วก็กรีดออก อ้าก้านออกนะครับบ่ต้องตัดแต่ว่าของแอดใกล้บ้านเลยตัดออกนะครับ กรีดออก เอา เยื่อ ปกคลุมไปที่โคนเหงานะครับหรือว่าเอาไปตอนจริงไม่ยากขึ้นก็ดีนะครับ นี่ครับกรีดออกแล้วก็จะมีสีสันขึ้นนะครับ เอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาไปเบิ่งตัวเลขกันครับ FC ทุกท่านครับ FC จะเบื่ออีกนะครับ เอาทางช่องก็มีเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆฝากพี่ตอนน้องฝากคุณพ่อคุณแม่เฮาเนาะครับเนาะ สำหรับท่านใดที่ปลูกมะพร้าวนะครับ เป็นเกร็ดความรู้ เล็กๆน้อยๆฝากกันนะครับบัดนี้หันมาเบิ่งตัวเลขแนวทางกันนะครับ ตัวเลขแนวทางฮานอยเด็ดๆนะครับ อาจารย์ทองใสปล่อยเด็ดนะครับวันที่20กันยายน65นะครับ3ตัวมี198 358 173 153นะครับ ก็ให้คุณพ่อคุณแม่พี่น้องบ้านเฮากลับเอาเด้อครับเด้อสลับ หรือว่าโต๊ดเอานะครับโต๊ด เอาก็ได้นะครับสีหางนะครับ ออกสีรายการในแต่ละมือนะครับก็คือให้สีหางบางมือก็จะให้5หาง6หางประมาณนี้นะครับ สำหรับ3ตัวนะครับส่วน2ตัวนะครับที่นี่มาเบิ่ง2ตัวกันนะครับ98 58 18 78 73 40 51 19 77 17 16 37นะครับ กะเมื่อนี้กะ2 4 6 8 10 12หางนะครับ12หาง กะหลายแน่เนาะครับเนาะ FC ทุกท่านครับ กะหลายแน่แหละครับคุณพ่อคุณแม่แต่ว่าหลายแต่บ่หลุดนะครับ หลายแต่บ่หลุดคืออย่างเช่นเมื่อวานนี้นะครับ กะเข้า3รายการบ่หลุดนะครับ หลายบ่แพ้แต่บ่หลุด ก็ยังดีกว่าน้อยแต่ไม่เข้าเลยนี่ก็บ่ดีเนาะครับเนาะฉะนั้นแล้วทั้งช่องจึงได้ให้ลงให้หลายไว้นะครับ เพื่อว่าให้ คุณพ่อคุณแม่เฮาได้เลือกเอาเนาะครับเนาะให้พี่ให้น้องเฮาเลือกเอา นะครับหรือว่าจะจัดทั้งหมดนะครับถ้าจัดทั้งหมดเมื่อวานนี้กำไรล้วนๆนะครับ3รายการนะครับให้คุณแม่คุณพ่อคุณแม่เฮากลับนำเด้อครับเด้อ อย่าลืมกลับด้วยนะครับคุณยายบางครั้งนะครับบ่กลับก็จะเสียใจเด้อครับเด้อ ก็กลับไว้น้ำจักเล็กจักน้อยนะครับ5 บาท 10 บาทเนาะครับเนาะ ก็ได้ซื้อขนมให้หลานอยู่เด้ครับถ้าผู้จัดได้เนาะครับเนาะ แต่มีแรงซื้อแรงหาแรงจัดได้นะครับแต่ว่าทางช่องก็ปล่อยให้พี่ให้น้องเข้าไปนะครับ บ่ได้จัดนะครับเด้อ สำหรับ ท่านใดที่ถูกที่ได้ อยากจะมี กำลังอุดหนุนทางช่องนะครับหรือว่า มีน้ำจิตน้ำใจกับทางช่องกะโทรมาได้นะครับ ทองใสพารวยนะครับ 0981180539 นะครับ เธออยาก มีน้ำใจเนาะครับเนาะได้โชคได้ชัยมาแล้วนะครับเอาตัวเลขแนวทางกับมีเท่านี้นะครับ สำหรับคุณพ่อคุณแม่เฮานะครับที่โชคดีแล้วนะครับหรือว่าคุณตาคุณยายโชคดีแล้วอยาก สนับสนุนซอยลูกซอยหลานกะคอยโทรมาอีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะหรือว่านะครับ สงสัยประการใดก็โทรหานะครับ ก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้แก่ทั้งช่องทองใสพารวยและ598พารวยด้วยนะครับจะขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ สำหรับท่านใด นะครับที่ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ และคอมเมนต์เข้ามาพร้อมกับ ติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนไว้พร้อมทั้งชมอย่างไม่ข้ามโฆษณานะครับถือว่าท่านล้ำเลิศประเสริฐศรีขอให้ท่านโชคดีตลอดปีและตลอดไปครับผม เอาวันนี้ชมกันรอบสุดท้ายนะครับเอาแคปหน้าจอไว้เลยนะครับสำหรับท่านใดที่ มักที่ชอบฮานอย หรือไว้แคปหน้าจอไว้เพื่อเบิ่งเพื่อชมว่า จะเข้าจริงแท้บ่นะครับทางช่อง ให้ความโปร่งใสบ่นะครับหรือว่าบ่เข้าก็ว่าเข้า อย่างนี้เป็นต้นนะครับทางช่องโปร่งใสเนาะครับเนาะสามารถ ให้ดูได้นะครับย้อนหลังดูได้นะครับ เอาแคปหน้าจอไว้ครับ FC เอานับหนึ่ง นะครับนับสอง นับสามแคปชั่น ขอบคุณครับ เอาสำหรับนี่ขอลาภัยจากพี่จากน้องไว้เพียงแค่นี้เนาะครับเนาะตามต่อกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีกันทุกๆท่านมีโชคมีชัยกันทุกท่านครับผม